ผู้หญิงปีเถาะกับผู้ชายปีมะแมชีวิตขัดสนต้องทนลำบากหากินฝืดเคืองผู้หญิงปีเถาะคู่กับชายปีวอกสมบัติพระอินทร์ดีมากชีวิตมีคนอุปถัมภ์การงานการเงินไม่เดือดร้อน ผู้หญิงปีเถาะคู่กับชายปีระกาสมบัติเศรษฐีดีมากจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ผู้หญิงปีเถาะกับผู้ชายปีจอสมบัติช่างเรือมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปผู้หญิงปีเถาะคู่กับชายปีกุลต้องทนลำบากกับการทำมาหากินฝืดเคือง คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่านคู่ของท่านเกิดปีไหนและตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม